พี่ก็ พี่ไม่ค่อยได้มาเหมือนกัน เห็ดดำน่ะ เพราะว่า มันเดินไกลไง ตรงไหน
หมี
ใช่ละ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวเข้าป่าเก็บเห็ดกันค่ะ เห็ด เห็ดดำราคาขึ้นนะทุกคน เห็ดดำโลละห้าสิบ เห็ดเหลืองโลละแปดสิบเห็ดดู เขายังซื้อกันอยู่ เขายังซื้อกันอยู่ ว่าเดินไม่ไกลก็ไกลเติบอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไกลกว่าเฮ้ายางออกไปทั้งพุ่นไง เจ้าเพิ่งหมาขี่ครับ มีน้ำแข็งนะคะ ละลายไปสั้นเหมิด นะ ฝนตกมาสองสามมือเลยค่ะฝนตก จนเตือนแบบเตือนน้ำท่วมนะเห็นปะหิมะเต็ม ย่างเขาว่าก็เริ่มเหงื่อแตกกันแล้วนะ อุ้ยอุ้ยเห็ดเห็ดทุกคน อุ้ยเห็ดดำเห็ดดำ นี่นะ เป็นกระจุก นู่น เป็นกอกันอยู่นะคะ เห็นไหม อุ้ยข้างในนะนนน้อยน้อยข้างใน เจอแล้วเราเจอแล้ว โอ้โห ปาดขาแม่ โอ้โหดูทุกคน เบื้องขาไหม โคตรพ่อบอกโม่บอกเตียงนะทุกคนนะ มึงดู โอ้โห ป๊าด ใหญ่มาก เห็ดดำเขายังซืนอยู่นะทุกคน แม่ดอกเขาอวบอวบ อวบใหญ่ ถือฝนถือหมอกกันหน่อยอุ้ย หนักดีเป็นตะหน่ายล่ะ ใหญ่มากอากลากเลยนั่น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  ทุกคน เห็ดอยู่ใต้น้ำแข็ง หลายมืออยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าก็ยังงามอยู่นะ ทุกคนมึง มึงขา สวยมากลองดู ไปไหนล่ะพี่น้อย เห็ดเท่าสิหนักแห้งได้ไหมเนี่ย ขาแบบ เหงื่อเริ่มแตกเลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ แม่ขวัญนะ เหงื่อเหงื่อแตกเหงื่อแตก หมดถุงแล้วหมดถุงแล้ว เป็นช่อเลย สวยมาก นี่บางดอกข้อเขาจะไปเปื่อยนะทุกคน จังสีบ่เอานะ บางดอกก็ตายแล้ว แต่ว่าส่วนมากเขายังแบบสดอยู่ไง นะทุกคนคนมองดู โอ้โหใหญ่มาก ป้าทุกคน ใหญ่บนปัญญาปัญญังเลย เจ้าเบิ่งดอกนี่ บัวใหญ่มาก เป็นดอกที่อ้วนและใหญ่มากอ่ะ อ้วนป่านคนเก็บเลยวะพี่ เป็นทั้งก่อเลยพี่เบิ้งเพื่อน ถ้าพ่อก็ประมาณนี้นะทุกคนเห็ดน่ะ ดวนเดียวก็เก็บพ่อกลับบึ้ยฝอยพร้อม อย่าให้ได้มู่ อย่าให้ได้มู่ เท้าตาเดียวน้องน้อยสามถัง พอดี <laughs> โลละห้าสิบนะคะ ไม่ธรรมดา ห้า สามสิบห้า โลละเกือบสองร้อยบาทค่ะ กรรไกรเริ่มตัดถุงมือขาดเลยค่ะ อ๋อจะบอก สวยนะ อ่า สีกับเห็ดกับสีใบไม้คือกันเด้อค่ะ เพราะว่าแถวนี้บ่มี แถวนี้บ่ค่อยเห็น ห้อยคนตัดอยู่นะทุกคน ห้อยคนตัดห้อยคนหยุม บ่กลับไปโลละเจ็ดสิบอีกบ่ เป็นได้ จะไว้หรือยัง
อืม หืม นี่นี่ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนค่ะ เก็บสะอาดค่ะ ดูเขา
ดูเขา
สกปรก สวยแล้วอุ๊ยเหีย ไม่หนีสิเห็นบ่
แต่ดอกใหญ่เนาะ
อืม
ขาแบบ ตึมๆ
จะเห็นไหมอะ
โคตรโปร มาก เสียดาย ฮะ เออ มืดครึ้มนี่ค่ะ ฝนตกเหรอ ฝนตกลินเหรอคะ จริงๆ ถึงเป็นลาเป็นอะไรมันก็ไม่ค่อยลามนะ เย็นโพดอากาศเย็นจัด
ฝนตกตอนเที่ยง
ห่วย
เอาเฝ้าหาสิได้เอาสิบโลบอ
อู้มึงดู เต็มเยียดเต็มเยียด ทุกคน เป็นก่อนะ สวยมาก คนหล่องอยโพนรอนะจ๊ะ ทึ่งโพนนะ เมื่อกี้ก็ตัดอยู่แถวนี้แหละค่ะ ห้าง ห้างบ่เห็น ค่ะ เจ้าเบิ่ง ว้าวมันจะเบิ่งดอกเห็ด ปวดโพร่นะ เหงื่อไหลเป็นน้ำเลย ฝนตกทุกคน ฝนตก ฝนตก เรื่องของคนหล่อ อะไรแม่ จ้า เอ้า เก็บเห็ดอยู่ ไม่ลูก เห็ดเหลืองก็เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง สวยอะเนี่ย ยังเหลือง เอออยู่เลย โอ้โห ไม่เปื่อยไม่เปื่อย สวยมาก โอ้ย สวยก็ได้ โอ้โหดอกเดียวนะทุกคน ดู ดอกโพดอกโพ โอ้โห สวยจน ไม่ พี่ก็ พี่ไม่ค่อยได้มาเหมือนกัน เห็ดดำน่ะ เพราะว่า มันเดินไกลไง ตรงไหน โอเคค่ะ เหงื่ออาบ ขอบคุณหลายๆค่ะสุภูสุคน เดี๋ยวแม่ขวัญถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าฝนตกแล้วจักสิได้ถ่ายซ้ำใดขอบคุณหลายๆค่ะสุภูสุคนขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุภูสุคนค่ะจังใดกะ ขอให้ลำลำรวยๆกันนะคะบ๊ายบายพ้อกันใหม่จ้าขอบคุณหลายๆครับผม เว้ย เหี่ยมาล่องก้องแก้งนะคะ เปิดแล้วสวัสดีค่ะ
โอ้ยมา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 เปิดวันนี้ราคาเห็ดดีนะคะ
ขึ้นอีกเหรอ
ก็ห้าสิบไง
เอานึกว่าดีกว่าเดิมเนาะ <laughs> มาผู้เดียวมาผู้เดียว
มาคนเดียวบอก อีหน่อยล่ะ
อ๋อเขาไปธุระแม่ลูกอ่อนเขาไปละ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
พี่รัฐไม่อยู่เหรอ
ไอคนไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ไม่ได้ไปรับแกถ้ารับก็
อ๋อ
ไปไปมามาเนาะ
เออแมน
แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปรับแกเลิกงานก็จะไปรอรับแกเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปบ้านน้องนันต่อ ให้แกพักผ่อนหน่อยแกเป็นประจำเดือน ให้เราพักก่อน ขี่รถไปหับกันไปกันมากับเบิดเวลาพอดี
แม่น
ตอนมื้ออื่นเลิกงานก็สิไปหาหับเล่าเลยไหม
อืม
พอดีผัวไปสเปนก็เลยบ่ค่อยได้ย่างที่กับเขาวกับน้ำให้เลย
พ่อไปใส่เกาะ
ไปสเปน
มันเริ่มเด้อ เอามีคนมาแล้วบ่
มาเลย
เพราะมันมาผู้ก่อนหมู่ก่อนบ้านก่อนเมี่ยงเขา
หมูก็มาพี่หมูก็มา เขามากันตั้งแต่สี่โมงนิดๆแล้ว ของพี่ใช่ไหม
จ้ะ
เริ่มเลยนะตัดแล้วนะ
อ่าเริ่มเลยเริ่มเลย
ไหนมีอีกไหม เออ เดี๋ยวน้องจะเอา
อึบหนักเด้อ
โอ้ยไปยัง เอานี่ใส่ถุงมันครบ หมู่บ้านคนแหงมาหลายเบิดเกี่ยงลัง เบิด มือหอดไปใส่ถุงไทยหอด มันดีหมาเลย นี่ได้ไง
บ่ได้มานำ
มันก็ไม่กินหมาหรองงแล้วเก็บคนเดียวปะเนี่ย
สวงแล้วเนาะ
ไอ้หน่อยบ่ อีหน่อยบ่มาขายเอง หมู่บ้านนั่งมากอีหน่อย
เออมานะเก็บกับเปิ้นเมื่อวาน พี่เขากะบาย
เออ
อุ้ยเขากะบายไปก่อนเก็บเห็ดเศร้าเนี่ยบ่ว่าซั่นดอก
พี่ขวัญไม่ว่าง
<laughs> บ่ว่าซั่นดอก
พี่ขวัญทำงาน
เนี่ย
ของพี่ขวัญ อันนี้เด้อตัดหนึ่งขีด
จ้าจ้าจ้า
อืม อืม
ยกขึ้นไปก่อนเออ
ใส่นี่ ในราคานะมีหนามเนาะ
เออฝนตกมาแม่เนาะหมด
แต่ไปเก็บหามือได้มือละหาหกร้อยเจ้าก็ได้เงินเลย
แม่น
เฮ้ย
เพราะมันก็บ่มันปานนั้นล่ะเทิงหนาวเทิงนั่นถ้าบ่ว่าง
บ่ไหว มันบ่มีอันคนพาไปเนาะเขาปลาคนเดียวบ่เป็นพี่หมูได้มือละพัน
ปาดคือโพดโพดแท้
เอาห้าวันก็ห้าพันคิดดู
อืม
บอกเมื่อกี้ก็ได้พันสองร้อยเมื่อวานก็พันสองร้อย เมื่อวานก่อนก็ได้พี่น้อย
โอ้ เป็นตามันอยู่ซั่นน่ะ
มันแล้ว แล้วไปเก็บคนเดียวแม่แล้วได้เป็นยี่สิบโล โอ้ยเห็นมันงามแต่ละเลยมันไอ้มันมันแข็งมันไม่มีอันนั้นบ่
ว่า บ่มี
บ่มีไอ้ อิหยังนะหิมะแม่นบ่
เฮ็ด บ่บ่มีแหมในป่าแหมป่าที่ไปมื้อนี้นะบ่มีเลยแล้วก็สวยมาก
แม่นบ่ โอ้ยใส่สวนดิ
เฮ็ดงามแหมจังซั่น
สิบแล้ว
แบบขาใหญ่ๆแบบสุดๆอืม
สองจุดห้าสิบสองจุดห้า
โอเค
โอเคนะสิบสองจุดห้านะ
จ้า
ผมจะเอาอันนี้ใส่
อืม
สิบสองจุดห้า
ในสิบสองจุดห้ากิโลนะคะ
ได้สิบสองจุดห้ากิโลนะคะ
อืม
เก่งจังเลย
สุดยอด
เลิศเลยเลิศเลย
<laughs> บ้านแม่ค้านะคะ บ้านสวย
สองจุดห้า
อืม
เดี๋ยวมันก็ชินนะเอ่ยเนาะ
แม่น
หกร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่ อ่า ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ